ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ นครศรียูไนเต็ดนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับระยอง FC ไป1-1นะครับเป็นเกมที่มีครบทุกรสชาติจริงๆในครึ่งเวลาหลังนะครับ
ใช่ครับ พลิกไปพลิกมาโดยเฉพาะ 20 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับ ก
โอ้โห็
ฝั่งนครศรีนี่มันเหลือ 10 คนก่อนนะครับใน63 จากอดิศักดิ์เซนสมเอียดนี่ไปโดนไล่ออกแล้วก็มาราฟาเอล
ครับ
กาโดมายิงให้ระยองนำ 1-0 นะครับแล้วก็ มาระยองนะครับมาเสียใบแดงบ้างครับเหลือ 10 คนเท่ากันนะครับจากพงศกรตาคำตัวสำรองแล้วก็นวัฒน์ส่วนแก้วเป็นฮีโร่ให้นครศรีครับยิงตีเสมอนาที
ครับ
90+6 แบบสุดดราม่าพลิกดราม่าจริงๆนะวันนี้
ครับเกมนี้ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมานะครับแล้วก็คงจะต้องไปลุ้นกันต่อในวันเสาร์หน้า
ครับ ครับ
บอลน่าจะไปโดนระยองออกนะครับลูกนี้ไปโดนวัสุศิวกิจ อ้าวแต่ว่า ผู้ตัดสินให้เป็น อ้าวขยับไปครับบอลทุ่มของระยองแต่ว่าต้องไปทุ่มให้ตรงจุดนะครับ มีปะทะกัน ผู้ตัดสินเป่าว่าอดิศักดิ์ฟาวล์
ต้องระวังนิดนึงครับอดิศักดิ์ จังหวะที่ ไม่โดนบอลเลยนะครับเป็นกายาโดที่แตะบอลหนีไม่ได้ก่อนนะครับอดิศักดิ์เข้ามาช้า
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เหลืองติดตัวอยู่นะครับ
โอ้
โอ้โห
เหลืองไปแล้วด้วยนะครับก่อนหน้านี้
นี่ครับอย่างที่เห็นภาพครับ ว่าเขาไม่โดนบอลเลยนะครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่ถ้าเป็นเหลืองอีกทีก็เหลืองแดงนะครับ
ครับ นี่ครับน่าจะเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้
โอ้โห
ก็ นี่สองเหลืองครับเป็นใบแดงครับโดนไล่ออกจากสนามไปครับอดิศักดิ์เซนสมเอียดกัปตันทีมของทางฝั่งเจ้าบ้านเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วทีนี้
ถ้าไปต่อบอลนี่ก็โดนลุมเสร็จหมดลวินโมอองมงมากายาโดยิงลูกนี้เอ้าแสมวนโอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โหรับบอลนี่ จะเข้าซองอยู่แล้วแต่ซองแตกแล้วปรากฏว่ามันลอดขาเข้าไปครับ
โอ้โหลูกนี้ไม่น่าเชื่อครับโอ้โหทางแซมมวนไปแจกโชคให้กับทางระยองครับลูกพลิกยิงของทางกายาโดนี่บอลเลียดมาครับ
โอ้โห 1-0
แล้ว ลอดขาเข้าไปเฉยเลยครับ
โอ้ดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โหเต็มๆครับช็อตนี้ของทางไซมอนปอร์กันนิงแฮม
โชคร้ายจริงๆ
โอ้โห
เปิดขึ้นหน้าไปวาโด ยังพลิกไม่ได้ครับตอกส้นเลยให้กับอิสยะเพิ่งลงมาใหม่ทันด้วยเปิดฉลับมาแล้วก็ลูกนี้ล้มลงไปก่อนนะครับนิวสันและผู้ตัดสินว่าไงให้เป็นจุดโทษครับโอ้โหเอาแล้วครับจังหวะของทางศิวรุษ
โอ้โหทับ
โดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าให้นครศรีได้จุดโทษครับ
นำไม่ถึง3 นาทีครับของระยองครับมาเสียจุดโทษเลยครับผูกจังหวะสไลด์ ที่ผู้ตัดสินชัยเลิก เป่าชี้จุดโทษทันทีนะครับบอล 50-50 นี่บอลที่เปิดของทางอิสริยะที่เปิดเข้ามาแล้วบอลกระดอนเคลียร์ไม่ขาดนะครับทางระยองโอ้โห นี่ครับอย่างที่บอกไว้ว่าประตูแรกมานี่มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีจริงๆครับเอาละครับนครศรีอาจจะกลับเข้าสู่เกมได้เร็วนะครับ ดูครับจังหวะจุดโทษที่บอลนี้ฉลับมานะครับแล้ว นี่ครับสุวัฒน์ ที่มาตามมาเล่นจังหวะสุดท้ายก็พยายามจะเคลียร์ให้ขาดแล้วโอ้โหไปสไลด์แบบนี้ เรียบร้อยเลยครับ
รบกวนสมาธิกันเล็กน้อยนะครับ
พยายามจะยื้อให้นานที่สุดนะครับก่อกวน คนที่สังหารจุดโทษ แต่ผู้เล่นของระยองนะครับไปหลบไปล้อมผู้ตัดสินก็ต้อง ให้ออกไว้ใน พื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ไอ้จุดตั้งบอลนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับคือต้องเรียบไปก่อน นี่เรียกเสียงเชียร์หน่อยบอลโด เอามาดูครับ นิวสันกับนพคุณ ลุ้นตีเสมอของนครศรีนะครับ มาแล้วครับนิวสันสัตว์โอ้โหชนคานออกไปโอ้โห ไม่ได้ประตูตีเสมอครับนครศรี
ดูสิครับ
โอ้วันนี้มันก็ไม่ใช่วันของเขามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ
โอ้โห ผู้ตัดสินต้องมาเร่งนะครับ อาจารย์ใจเลิก
นี่ อดีตนักบอลเก่าก็อย่างเงี้ยเจ้าโมพี่ภพอ่อนโม บอลโดครับลูกนี้โดน้เตะ
โอ ย
แล้วก็ใบเหลืองมาเลยครับเอาใบแดงเลยครับพงศกรโอ้โห
โอ้ ย โอ้โห โอ้โหอาจารย์ใจเลิก โอ้โหวันนี้ใจเด็ดจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ยังแทบจะไม่โดนบอลเลยนะครับไม่ได้เล่นบอลเลยนะครับทาง
โอ้โหแดงตรงเลย
พงศกรนี่ลงมาทุ่มบอล2ทีครับโดนใบแดงไล่ออกครับโอ้อะไรมันจะขนาดนี้
โอ้ก็ยังได้สัมผัสบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโอ้โหลูกนี้ เดี๋ยวดูครับมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้แต่ว่าก็เท่าที่เห็นภาพนี่ก็คือเขาไปย่ำเต็มๆนะครับแล้วก็สูงนิดๆด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับเอาอีกทีหนึ่งครับนี่ครับไปแปะนิดนึงค้รับ
โอ ตรงบริเวณน่องนะครับ
โอ้โหครับ คือโค้ชกบเองก็อุตส่าห์ถอดคนที่ถูกใบเหลืองติดตัวเนี่ยออกไปนะครับปรากฏว่าพงศกรตาคำลงมา
โอ้โห
โอ้ลงมาทุ่มบอล2ทีครับโดนไล่ออก โอ้นี่ต้องปลอบกันเลยครับงงเลยครับเจ้าตัว
โอ้โห10 คนทั้งคู่แล้ว
นี่ครับยังงงอยู่ครับว่ายังไงครับ
สุภาพรเปิดเข้าไปแล้วลูกนี้ชาร์จเรียบร้อยครับนันทวัฒน์โอ้โหตีเสมอให้กับทางนครศรีได้สำเร็จครับนันทวัฒน์สวนแก้ว
โอ้โห90+6 ครับเอาจนได้ครับนครศรีเป็นนันทวัฒน์ สวนแก้วไว้บอลเปิดพุ่งเข้าไปแล้วก็สกิดบอลเป็นทางโอ้โหเสียงเฮครับ ที่ สนามกีฬากลางนครศรีธรรมราชเฮกันลั่นครับประตูที่สำคัญมากครับ ให้ทางนครศรีกลับเข้าสู่เกมครับและยังไม่จบด้วยนะครับ
เนี่ยครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้ว่าตัวทีเด็ดเนี่ยทำไมถึงลงมาช้าอย่างนันทวัฒน์
นี่นะครับเกมพลิกไปพลิกมาจริงๆครับจาก ระยองนำก่อนได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นแล้วก็มาเสียใบแดงบ้างครับแล้วก็มาเหลือ10 คนเท่ากันนะครับต้องกวักมือเรียกครับสตาร์นครศรีต้องให้บรรดาผู้ทีมนี้กลับมาก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้เปรียบมากนักนะครับ เพราะเสียเวโกไปครับรับใบเหลืองไปครับแต่ก็ต้องเอาออกแล้วครับประตูที่มัน อย่างน้อยๆนี่ ไปว่ากันต่อในยกที่2ได้ครับรับใบเหลืองไปครับธนวัฒน์สวนเก้าครับ ประตูที่12กับ13ของเขาในซีซั่นนี้นะครับประตูสำคัญด้วยนะครับมาดูครับสุขอาภรณ์เปิดเข้าไป โอ้โหชูลาป้าครับเทคไม่ถึงครับ บอลทะลุไปถึงทางนันทวัฒน์ที่วิ่ง จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับไป1-1ครับโอ้โห
แล้ว